เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ โอกาสของความสำเร็จไม่ได้อยู่ในงาน แต่มันอยู่ในคน และวันนี้มาแบ่งปันความรู้จิตวิทยาสร้างโอกาสและความก้าวหน้าในหน้าที่การงานครับ เพราะว่าหลายคนนี่ก็ต้องทำงานจริงไหม ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่ากิจการส่วนตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างโอกาสความก้าวหน้าไปฟังกันครับว่ามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง หาทุกโอกาสแสดงความเป็นผู้นำ เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าคนที่ไม่มีความเป็นผู้นำก้าวหน้ายากครับ เพราะว่าคนที่แข่งแย่งกันก้าวหน้าในทุกองค์กรเริ่มมีมากขึ้นทุกที แต่ที่ยืนของผู้นำเนี่ยยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าคนที่เป็นผู้นำอยู่ในตำแหน่งสูง แล้วก็ไม่ยอมไปไหนสักที แถมคนเก่งๆที่พยายามปีนป่ายขึ้นมาเป็นผู้นำก็ขึ้นมาสู่ตำแหน่งสูงๆยังมีอีกเพียบเลย ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงคนที่ไม่กล้าแสดงความเป็นผู้นำหรือว่ายังยอมเป็นผู้ตามอยู่ เพราะโอกาสก้าวหน้าไม่ต้องถึงขั้นขึ้นไปเป็นผู้บริหารก็ได้ครับ แค่จะได้เลื่อนขั้นนิดเดียวก็ยากแล้ว ดังนั้นสมัยนี้ถ้าคุณคิดอยากจะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน คุณจะต้องคิดอย่างเดียวก็คือ การทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้นำให้ได้ คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้องค์กรเห็นความเป็นผู้นำในตัวคุณ ไม่ใช่แค่เห็นความสามารถของคุณ แต่เห็นความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณโดดเด่น มีคุณค่า และมีโอกาสก้าวหน้ามากกว่าคนอื่น อุปสรรคแรกแน่นอนอยู่แล้วครับว่าคนส่วนใหญ่ไม่กล้าตัดสินใจจะเป็นผู้นำ ชอบเป็นผู้ตาม รู้สึกว่ามันไม่ต้องรับผิดชอบ มันง่ายจริงไหมครับ แม้แต่คนเก่งหลายคนเนี่ยก็ยังไม่กล้าเป็นผู้นำ แม้จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถก็ตาม แถมมีความสามารถบางอย่างเหนือกว่าคนอื่น ยังไม่กล้าแสดงออกมา เพราะความกลัวหลายๆอย่าง เช่น กลัวไม่ได้รับการยอมรับ กลัวเกินหน้าเกินตา กลัวคนอื่นเนี่ยหมั่นไส้ กลัวล้มเหลว หรืออะไรก็ตาม ความกลัวเหล่านี้ทำให้เราเนี่ยยอมเป็นแค่ผู้ตาม ไม่ว่าจะทำงานมากี่ปีก็ตาม ก็ยังไม่ก้าวหน้าไปไหนสักที ได้แต่มองคนที่กล้าเป็นผู้นำเขาก้าวสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเราเนี่ยก็บอกตัวเองว่า เขามีความเป็นผู้นำมากกว่าเรา เขาโชคดี เขามีความสามารถมากกว่าเรา และมีโอกาสมากกว่าเรา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจไม่ใช่ทั้งหมดเลยครับ เพราะหนึ่ง เราทุกคนเกิดมามีความเป็นผู้นำในตัวเองทั้งนั้น แม้จะมากน้อยไม่เท่ากันก็ตาม แต่ทุกคนเนี่ยก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ ดังนั้น คนที่มีความเป็นผู้นำน้อยก็คือ คนที่ไม่เคยพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเช่นนั้นมาตั้งแต่เกิด สอง เขามีความสามารถมากกว่าเรา เรามีความสามารถน้อยกว่าเขา นี่คือข้ออ้าง เพราะว่าเราทุกคนสามารถพัฒนาความสามารถได้เช่นกัน ใครเก่งกว่าใครไม่ใช่เหตุผลที่ใครก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้า แต่มันอยู่ที่ว่าการพัฒนาความสามารถของตัวเองต่างหากในการเป็นผู้นำ และสาม คนที่ไม่ก้าวหน้าชอบพูดว่า คนที่เขาก้าวหน้าเนี่ยเขาโชคดีมีโอกาสมากกว่าเรา พูดง่ายๆก็คือเขาแค่อยู่เฉยๆโอกาสก็เข้ามาหาเขามันจริงหรือเปล่าครับและโอกาสเนี่ยไม่เคยเข้ามาหาคุณแต่คุณเคยเห็นคนเก่งๆที่เขาไม่มีโอกาสไหมและเคยเห็นคนที่ไม่เก่งแต่มีโอกาสไหมครับคุณว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้ก็เพราะว่าคนเก่งบางคนเนี่ยเขาไม่เคยสร้างโอกาสให้ตัวเอง แต่คนไม่เก่งบางคนเขาสร้างโอกาสให้ตัวเองเป็นนี่คือสิ่งที่การันตีได้ว่าใครจะมีโอกาสมากกว่ากันไม่ได้อยู่ที่โชคครับแต่อยู่ที่ว่าการสร้างโอกาสการพยายาม กลับมาที่ประเด็นสำคัญครับว่าทำไมถ้าคุณก้าวหน้าคุณถึงต้องหาทุกโอกาสในการแสดงความเป็นผู้นำนั่นเพราะว่าถ้าคุณเนี่ยไม่หาโอกาสคุณอาจจะไม่มีโอกาสเลยก็ได้ครับ อย่างที่บอกนะครับคนเก่งๆที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยก็มีเยอะมากเลยทั้งเก่งทั้งกล้าและพวกเขาก็มองหาโอกาสสุดท้ายโอกาสก็ตกเป็นของพวกเขาอย่าบอกว่าเขาโชคดีกว่านะครับนั่นมันข้ออ้างพวกเขาแค่มีความพยายามมากกว่าพวกเขาสร้างโอกาสที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้แสดงความสามารถพวกเขาสร้างโอกาสที่จะเสนอไอเดียพวกเขาสร้างโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายพวกเขาจะใช้โอกาสนี้พิสูจน์ตัวเองและแน่นอนว่าหากคุณไม่กล้ามันก็จะไม่มาถึงคุณครับดังนั้นอย่ามัวแต่รอโอกาสคุณจะต้องสร้างโอกาสด้วยตัวเองในที่ประชุมที่ไหนก็ได้จงแสดงความเป็นผู้นำออกมาครับด้วยการเสนอไอเดียที่น่าสนใจเวลามีงานที่ท้าทายจงกล้าที่จะตัดสินใจแสดงความเป็นผู้นำออกมาด้วยการเสนอตัวทำงานนั้นหรือว่าเวลาทำงานเป็นทีมเนี่ยแสดงความเป็นผู้นำออกมาด้วยการมีส่วนร่วมในการทำงานกล้านำกล้าตามกล้าออกความคิดเห็นกล้าแก้ปัญหาและความสำเร็จในงานนั้นให้มันมากที่สุดครับ คุณไม่สามารถก้าวหน้าได้ถ้าคุณมัวแต่เป็นผู้ตามและกลัวที่จะเป็นผู้นำ คุณจะต้องกล้าทำตัวโดดเด่นมีศักยภาพและเป็นที่จับตามองนะครับทำให้องค์กรเนี่ยเขามองเห็นศักยภาพในตัวคุณและแน่นอนว่าความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณทุกโอกาส และโอกาสนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นโอกาสที่องค์กรเนี่ยหยิบยื่นมาให้เพราะคุณสร้างโอกาสนั้นด้วยตัวเองได้ด้วยการกล้านำเสนอตัวเองกล้าโปรโมตตัวเองนะครับ จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเพื่อค่อยๆก้าวขึ้นบันไดไปสู่การเป็นผู้นำก็ได้ครับความคิดนั้นมันล้าสมัยไปแล้วคนมากมายเนี่ยก้มหน้าก้มตาทำงานต้องใช้เวลาเยอะๆถึงจะได้เลื่อนตำแหน่งแต่แน่นอนครับถ้าหากคุณเนี่ยไม่กล้าโปรโมตตัวเองไม่ว่าคุณจะทำงานนานแค่ไหนก็ตามคุณก็จะไม่เคยได้โอกาสนั้นแน่นอนเพราะคนที่องค์กรมองเห็นก็คือคนที่กล้าโปรโมตตัวเองกล้าก้าวออกมาครับและนำเสนอตัวเองคนที่กล้าแสดงความเป็นผู้นำ คนที่ไม่ได้เก่งเท่าหลายๆคนด้วยซ้ำแต่กลับมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเพราะว่ายุคนี้เก่งไม่สำคัญเท่ากับกล้าครับ ถามว่าทำไมคนส่วนใหญ่ในแต่ละองค์กรเนี่ยถึงไม่ก้าวหน้า และนี่ก็คือเหตุผลเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยกลัวที่จะแสดงความเป็นผู้นำไม่อยากจะรับผิดชอบ ดังนั้นอย่าเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ครับ คุณจะต้องเชื่อว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำเท่านั้น และกล้าแสดงออก และกล้าแสดงความเป็นผู้นำออกมา ไม่ต้องไปสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ต้องสนใจผลลัพธ์จำไว้ว่า ถึงคุณจะล้มเหลวในการเป็นผู้นำ คุณก็ยังเหนือกว่าคนที่เป็นผู้ตามอยู่ดีจริงไหมครับ เพราะทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จ คือคนที่พยายามแล้วล้มเหลวมาหลายครั้ง ดังนั้นอย่าล้มเหลวเพราะว่าเป็นผู้ตาม จงล้มเหลวเพราะว่าพยายามเป็นผู้นำ แล้ววันหนึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ครับ ข้อสอง จงสนับสนุนเจ้านายอย่างไม่ประจบสอพลอ ความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือ คนที่ได้รับโอกาสและก้าวหน้าในองค์กรมากกว่าคนอื่น ย่อมคือคนที่เจ้านายเนี่ยรัก ชอบและเอ็นดูจริงไหมครับ คุณไม่มีทางก้าวหน้าได้ ถ้าคุณเป็นคนที่เจ้านายเนี่ยไม่ชอบ หรือว่ามองข้าม ไม่ชื่นชอบเป็นการส่วนตัว หรือว่าเป็นศัตรูกับเจ้านายคุณ ดังนั้นหลายคนจึงคิดว่าทางลัดที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสและก้าวหน้ากว่าคนอื่นก็คือ เราจะต้องประจบสอพลอเจ้านาย แต่ผลลัพธ์ก็คือเจ้านายบางคนเนี่ยเขาก็มองออกว่าเราทำดีกับเขาเพราะว่าหวังผล แถมเพื่อนร่วมงานเนี่ยยังหมั่นไส้เราอีกจริงไหมครับ ดังนั้นการประจบสอพลอเจ้านายเนี่ยจึงไม่ใช่ไอเดียที่ดีนัก แล้วเราเนี่ยจะต้องทำยังไง เพราะอยู่เฉยๆเนี่ยเจ้านายก็คงไม่มาชอบ รัก หรือว่าเอ็นดูเรา บางคนเป็นคนเก่ง มีความสามารถ มีฝีมือ ทำงานดี แต่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสในหน้าที่การงาน คุณเคยเจอคนแบบนี้ในองค์กรของคุณไหมครับ เหมือนยังถูกเจ้านายเนี่ยมองข้ามเสมอ แม้ว่าจะเก่งก็ตาม และสุดท้ายเนี่ยก็ไปเข้าข้างคนที่ไม่เก่งเท่าเราด้วยซ้ำ เรื่องจริงที่น่าเศร้าก็คือ ในบางองค์กรเนี่ย การที่เจ้านายลำเอียงและให้โอกาสคน เพราะว่าความพอใจส่วนตัวมันเกิดขึ้นได้ครับ และถ้าเราเนี่ยมัวแต่ยึดติดกับอีโก้ของตัวเองว่า ฉันจะพิสูจน์ตัวเองด้วยความสามารถเท่านั้น ฉันไม่สนใจว่าเจ้านายจะรัก ฉันไม่สนใจว่าเจ้านายจะเข้าข้างใคร ฉันจะไม่มีวันทำตัวเหมือนพวกประจบสอพลอ แน่นอนว่าฉันจะไม่เป็นอย่างนั้น คุณก็จะอยู่ตรงนั้น และอาจจะอยู่ไปอีกนานครับ เพราะถ้าคุณไม่พยายามเอาชนะใจเจ้านาย โอกาสก็ยากจะเป็นของคุณ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ชอบพวกประจบสอพลอ หรือว่ากลัวว่าการประจบสอพลอเนี่ยจะทำให้คุณถูกเกลียดจากทีมงานคุณ หรืออาจจะเป็นเจ้านายก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกดีขึ้นถ้าเปลี่ยนจากคำว่าประจบสอพลอเป็นคำว่าสนับสนุนทุกอย่างให้เจ้านายแทน แน่นอนว่าสองอย่างนี้มีวิธีต่างกันครับ การประจบสอพลอเนี่ยก็คือการแสดงออกให้เห็นชัดเจน เพื่อเอาผลประโยชน์ หรือว่าแสดงออกนอกหน้า เช่น ชมเจ้านายทุกครั้งที่เจอเลย คอยเข้าไปเอาอกเอาใจ ทำโน่นทำนี่ให้เจ้านาย หรืออะไรก็ตามที่คุณทำ เพื่อให้เจ้านายเนี่ยชอบคุณ แต่การสนับสนุนเจ้านาย ซึ่งพูดกันจริงๆนะครับ ก็คือแผนการหนึ่งของการประจบสอพลอนั่นแหละ แต่ว่ามันใช้วิธีที่แยบยลและจริงใจกว่า เช่น สนับสนุนความคิดเห็น เป้าหมาย วิสัยทัศน์ หรือว่าการตัดสินใจของเจ้านาย คุณอาจจะไม่เป็นคนที่คอยคัดค้านความคิดเห็นของเจ้านาย แต่อยู่ข้างเขา เป็นพวกเดียวกับเขา หรือเมื่อเจ้านายมีไอเดียอะไร บางคนอาจจะชอบอวดอ้างว่าตัวเองเจ๋งกว่าเจ้านาย และเสนอไอเดียที่ดีกว่า แต่คุณลองบอกว่าไอเดียของเจ้านายน่าสนใจ แล้วพยายามต่อยอดจากไอเดียของเขาดู คุณจะเห็นเลยว่าเจ้านายจะเริ่มชอบคุณครับ หรือเวลาเจ้านายเนี่ยตัดสินใจอะไรก็ตาม เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ อาจแสดงความคิดเห็นหรือว่าบ่นลับหลังเจ้านาย แล้วก็ไม่เห็นด้วย แต่คุณเนี่ยจะเคารพและสนับสนุนการตัดสินใจของเจ้านายคุณ ไม่สำคัญว่าลึกๆเนี่ยคุณจะคิดหรือว่ารู้สึกอย่างไร แต่คุณฉลาดพอที่จะรู้ว่าไม่มีประโยชน์ครับ ที่คุณจะไม่เห็นด้วย คัดค้าน โต้แย้ง ต่อต้าน การตัดสินใจของเจ้านาย ซึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงไหมครับ แต่การเลือกมาสนับสนุนเจ้านายจะมีผลบวกกับคุณมากกว่า คือจะทำให้เจ้านายเนี่ยชอบคุณ คุณอาจจะเห็นด้วยและสนับสนุนความคิดของเจ้านายจริงๆ ดังนั้นไม่ผิดที่คุณจะแสดงออกมาในความคิดของเจ้านาย คนอื่นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นลูกน้องที่มีวิสัยทัศน์และความคิดเหมือนกับพวกเขา ซึ่งมันดีมากที่จะทำงานร่วมกัน และถ้าเขาสนับสนุนและให้โอกาสคุณได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาทำงานร่วมกันมากขึ้น คุณก็จะกลายเป็นคู่หูที่ดี เป็นตัวช่วยในการทำงานที่ดีขึ้นของพวกเขาได้ ในอีกแง่หนึ่งนะครับ การมีความคิดเห็นที่แตกต่าง อาจจะทำให้คุณเนี่ยดูเป็นคนเก่ง น่าสนใจ มีประโยชน์กับองค์กรก็จริงอยู่ เพราะหลักการหนึ่งที่ผู้นำทุกคนได้เรียนรู้มาก็คือ เราเนี่ยจะต้องฟังคนที่คิดต่าง มองต่าง เห็นอะไรที่ต่างจากเราบ้าง ไม่ใช่ฟังแต่คนที่เห็นด้วย คิดตาม หรือว่าไม่เคยคัดค้านเรา เพราะเราจะมองเห็นอะไรไม่หลากหลาย แต่อย่าลืมว่าสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับ ย่อมไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราทุกคนจะพอใจ รู้สึกดี และชอบคนที่เห็นด้วยกับเราเสมอ แม้แต่คนที่เป็นผู้นำก็ไม่อาจจะต่อต้านความรู้สึกนี้ได้ครับ ดังนั้นถ้าคุณแน่ใจว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะคอยต่อต้าน คัดค้าน ไม่สนับสนุน หรือว่าคอยทำตัวเป็นคนละฝั่งกับเจ้านาย ก็จงเลือกสนับสนุนพวกเขาซะ เพราะว่าคุณจะกลายเป็นลูกน้องคนโปรดที่ได้รับโอกาสดีๆมากกว่าคนอื่นครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อเจ้านายเนี่ยหันข้างมากับคุณ สนับสนุนคุณ ความก้าวหน้าก็ไม่หนีไปไหนนะครับ ข้อสาม จงเรียนรู้จากคนที่อยู่ในตำแหน่งที่คุณอยากจะขึ้นไปถึง คนที่ก้าวหน้ายากเนี่ยมีอยู่สามประเภทนะครับ คนแรกครับ คนที่ทำงานแบบตัวใครตัวมัน ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับใคร แบบที่สองครับ คนที่ไม่ชอบเรียนรู้ หรือว่าขี้เกียจเรียนรู้ ข้อสาม คนที่มีทิฏฐิไม่ยอมขอคำแนะนำ ขอความช่วยเหลือและเรียนรู้จากคนอื่น คนสามประเภทนี้นะครับ จะไม่ก้าวหน้าหรือว่าก้าวหน้ายากมากๆครับ เพราะว่าต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองไปหมด หรือว่าก้าวขึ้นบันไดทุกขั้นตอนด้วยตัวเอง เขาไม่มีทางเก่งขึ้น ถ้าทำงานแบบตัวคนเดียว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ไม่เรียนรู้จากใคร หรือว่าไม่เรียนรู้อะไรเลย เขาจะย่ำอยู่กับที่ หรือว่าก้าวหน้าได้ช้ามาก เพราะว่าพัฒนาตัวเองช้ามาก ดังนั้นจงเป็นคนที่มองข้ามกับคนสามประเภทนี้ ก็คือรู้จักทำงานร่วมกับคนอื่นซะบ้าง ขยันเรียนรู้ รับผิดชอบ พยายามเรียนรู้จากคนอื่น แล้วคุณจะมีตัวช่วยที่ดีมากๆเลยครับ มีประสบการณ์มากขึ้น เก่งขึ้น แถมยังก้าวหน้ามากขึ้นด้วยนะครับ และทางลัดที่ดีที่สุดก็คือ พยายามเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่า มีประสบการณ์มากกว่า และอยู่ในตำแหน่งที่คุณเนี่ยอยากจะขึ้นไปถึง เปรียบเสมือนกับ ถ้าคุณเนี่ยอยากจะไปถึงยอดเขา ก็ต้องเรียนรู้จากคนที่เขาเนี่ยปีนเขาไปถึงยอดเขาแล้วครับ แล้วพวกเขาจะบอกวิธีกับคุณ คำถามก็คือ คุณมีเป้าหมายที่จะขึ้นไปถึงตำแหน่งไหนกันครับ ยังไม่ต้องถึงเป้าหมายสูงสุดก็ได้ เอาทีละขั้น สมมุติว่าตอนนี้คุณเป็นพนักงาน คุณอยากจะขึ้นไปเป็นหัวหน้า ก็ต้องเรียนรู้จากคนที่เป็นหัวหน้า ที่เขาอาจจะมีตำแหน่งสูงกว่าคุณ แน่นอนว่าคุณรู้จักพวกเขาเหล่านี้ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยดีแค่ไหนครับ คุณเคยทักทายเขาไหม เข้าไปใกล้ชิด เรียนรู้ พูดคุยกับพวกเขาไหม เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยอยากจะเรียนรู้จากใครสักคน ก็ต้องเริ่มจากสร้างความใกล้ชิดได้ความสัมพันธ์กับพวกเขาก่อน อย่านั่งอยู่เฉยๆแล้วมองหัวหน้าคุณ เดินผ่านไปมาทุกวันครับ ลองเข้าไปหาพวกเขาแล้วบอกว่าคุณอยากจะเก่ง อยากจะเติบโตแบบพวกเขา อยากเรียนรู้จากเขา และคุณเชื่อว่าเขาจะให้คำแนะนำที่ดีที่สุดกับคุณได้ และเขาจะให้ความรู้ที่มีค่ากับคุณได้ คำพูดนี้จะทำให้เขาเนี่ยยืดอกและเต็มใจ ส่งต่อบางอย่างให้กับคุณ แต่แน่นอนครับว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่แคร์คุณจริงไหมครับ และไม่ใช่คนเก่งทุกคนที่เขาอยากจะสอนคุณ แต่คุณสามารถทำให้เสือทุกตัวยอมสอนคุณล่าเหยื่อได้ ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขากลายเป็นเสือผู้ยิ่งใหญ่ และถ้าเขาสอนให้คุณเป็นเสือได้ เขาก็จะยิ่งใหญ่กว่านั้นด้วย ดังนั้นวิธีที่แยบยลในการสร้างแรงจูงใจให้คนเก่ง อยากจะสอนคุณก็คือชื่นชมพวกเขาให้มากที่สุดครับ ยิ่งคุณทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองมากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งอยากสอนคุณมากเท่านั้น จงทำตัวเองให้เล็กๆ แล้วถ่อมตัวเข้าไว้ บอกเขาว่าคุณอยากจะเรียนรู้อะไร และเขาจะสอนทุกอย่างให้กับคุณ สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวไว้ว่า ศิลปินที่ดีเนี่ยจะเลียนแบบ ศิลปินที่ยอดเยี่ยมจะขโมย คุณไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองก็ได้นะครับ หรือว่ามองคนที่เขาประสบความสำเร็จกว่าคุณอยู่ ว่าเขาทำยังไง คุณสามารถถามและเรียนรู้จากพวกเขาเหล่านั้นได้เลย มันอยู่ที่ว่าความสามารถของคุณที่จะทำให้คนเก่งเนี่ยเขายอมสอนคุณได้มากแค่ไหน ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในตำแหน่งคุณนะครับ แต่อาจจะเป็นใครก็ได้ที่เขาเก่งๆ และคุณเนี่ยอยากจะเรียนรู้จากพวกเขา หรือคนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าคุณ คุณต้องหาโอกาสเจอพวกเขา เรียนรู้หรือคุยกับพวกเขาให้ได้ นี่แหละครับคือทางลัดที่จะช่วยคุณเนี่ยเสียเวลาน้อยลงมากที่สุดที่จะพัฒนาตัวเอง คนโง่ที่คิดว่าพวกเขาฉลาดจะนั่งอยู่เฉยๆและไม่ยอมเรียนรู้จากใคร คนที่ไม่กล้าย่อมไม่เคยขอความรู้จากใคร แต่คุณจะต้องเป็นทั้งคนที่ฉลาดที่คิดว่าตัวเองโง่และกล้าหาญนะครับ ชีวิตไม่ได้ยาวพอที่คุณจะเสียเวลาเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง เพราะการลองผิดลองถูกอาจจะนานกว่าที่คิดเช่นกัน ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ย่อมมีทางลัดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอกาสให้ตัวเอง โปรโมตตัวเอง เรียนรู้จากคนอื่น อ่อนน้อมถ่อมตน คุณต้องทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยอยากจะขึ้นไปถึงจุดไหนก็ตาม หาคนที่อยู่ในจุดนั้นเป็นเพื่อนและเป็นครูให้กับคุณ ชื่นชมพวกเขา ทำให้เขาสอนทุกสิ่งที่คุณอยากรู้ให้ได้ ไม่ว่าคุณจะได้อะไรมามากหรือน้อยก็ตาม มันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวคุณทั้งนั้นครับ